วิธีการดู mark เวฟ ร้อยสิบ ไอ นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือเครื่องเวฟ ร้อยสิบ ไอ นะครับ ยกลงมาจากคันนี้ วิธีการดู mark นะครับผม mark ก็คือเส้นนี้นะครับผม อันนี้ mark เฟืองราวลิ้นนะครับผม ให้ขนานกับฝาสูบอย่างนี้นะครับ นี่ขอบฝาสูบ ฝาครอบวาล์วเนี่ยนะครับ ให้มันขนานกับเส้นนี้ นี่คือตำแหน่งอัดสุดนะครับผม ขนานกับเส้นนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยชี้ไปด้านหน้านะครับผม ถ้าชี้มาด้านหลังไม่ใช่นะครับ อันนั้นจะเป็น overlap นะครับ ถ้าอัดสุด อันนี้จะอยู่ข้างด้านหน้านะครับผม แล้วก็เส้นตัวนี้ขนานกับขอบฝาสูบตัวนี้นะครับผม เมื่ออยู่ในตำแหน่งนี้แล้ว เราก็จะสามารถ ตั้งวาล์วได้นะครับผม วาล์วจะเป็นอิสระ นี่ขยับได้นะครับ อาจจะ สังเกตไม่ค่อยได้ว่ามันขยับได้เพราะมันระยะมันน้อยนะครับ วาล์วไอเสีย วาล์วไอดีไอเสียจะสามารถขยับได้ทั้งสองตัว นะครับผม แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจ สมมุติว่า งานประกอบเครื่องอย่างนี้ก็ สามารถมาขันดูตัวนี้ได้นะครับผม ขันตัวนี้ออก ไม่รู้ขันยากหรือเปล่า ปกติ น่าจะใช้สิ่งที่มันแบนใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้มันจะเสีย มันเป็นพลาสติก จะมีตัว T อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เป็น จุด mark ที่ล้อแม่เหล็กนะครับ จะเป็นตัว T ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่สะดวกไขตอนนี้นะครับผม จะมี mark ตัว T อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ ตรงขีดช่องตรงนี้นะครับผม ก็คือจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ถ้าสมมติเวลาประกอบเครื่องเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นอย่างนี้ก็ให้ดู mark T ตรงนี้ตรงตรงนี้แล้วก็ให้เฟืองราวลิ้นขนานกับฝาสูบประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ขยับเฟืองทีละฟันทีละฟันเอานะครับ อีกวิธีหนึ่งก็ให้เพื่อนๆใช้ไม้ ประมาณนี้ก็ได้นะครับแหย่ไปที่รูหัวเทียน แหย่เข้าไปเลยนะครับผม จะไขไขควงก็ได้มันยาวไป แหย่เข้าไปนะครับเมื่อเราหมุนเครื่อง เวฟร้อยสิบ ไอ ไม่มีฝาหมุนเครื่องตรงนี้นะครับก็ เหยียบคันสตาร์ท ก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าเกียร์แล้วก็หมุนล้อก็ได้นะครับในในกรณีที่เครื่องยังอยู่ติดกับรถนะครับ เมื่อเวลาเราหมุนล้อหรือว่าหมุน คันสตาร์ทนะครับผม ลูกสูบก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เมื่อ ลูกสูบกำลังเลื่อนขึ้นมันก็จะไขควงก็จะค่อยๆไหลขึ้นอย่างนี้นะครับผม ถ้าไหลขึ้น สุด สูงสุดแล้วนะครับให้เพื่อน ขีด mark ไว้นะครับผม ขีดไว้แถวๆฝาสูบนะครับ ติดติดกับขอบรูหัวเทียนขีดไว้นะครับ แล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่ง แล้วเอาเอาที่ขีดให้มัน ไอเรียกว่า ขีดให้มันต่ำสุดนะครับ ถ้าลูกสูบขึ้นสูงสุดมันก็จะปกติอยู่ตรงนี้ อ่ารอบถัดไปอาจจะอยู่ตรงนี้รอบถัดไปอยู่ตรงนี้ จนหมุนรอบถัดไปแล้วมันยังซ้ำอยู่ตรงนี้นี่แหละครับนี่คืออัดสุดอันนี้อันนี้คือชัวร์ๆนะครับผมก็คือ อัดลูกสูบขึ้นสูงสุดแน่นอน อันนี้ใช้ในกรณีที่เฟืองเราลิ้นยังไม่ได้ประกอบเข้ากับอันนี้ครับเราอยากเราอยากรู้ตำแหน่งว่าลูกสูบอยู่ตรงไหนนะครับผม ก็บ้านๆง่ายๆนะครับ น่าจะมีประมาณนี้สำหรับ มาร์กนะครับผม แต่จะแกะตัวนี้ดู ไม่เป็นไร ก็มีเท่านี้แหละครับผม ฝากกดวงกลมนี้นะครับผมเพื่อติดตามเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ ดูคลิปที่น่าสนใจได้บริเวณนี้นะครับ เปลี่ยนซีนใหม่ นี่ก็ซีนใหม่นะครับผมผ่าเครื่อง